นะครับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลนะครับในช่วงสายๆเที่ยงกันต่ออีกนะครับโอ้โหแฟนแมนยูหรือว่าแมนยูเนี่ยหัวใจพองโตเลยนะครับแอนโทนี่เนี่ยหายหน้าไม่มารายงานตัวซ้อมกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมแล้วนะครับ แอนโทนี่ครับปีกทีมชาติบราซิลของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเนี่ยทำให้แฟนบอลปีศาจแดงหัวใจพองโตเลยนะครับเมื่อรายงานข่าวจากเดอะมิเรอร์ครับเปิดเผยว่าเขาเนี่ยไม่ได้มารายงานตัวซ้อมกับต้นสังกัดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาด้วยนะครับ ทัพปีศาจแดงครับมีข่าวว่ากำลังให้ความสนใจสตาร์วัย 22 ปีครับและกำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจาค่าตัวของนักเตะหลังมีข่าวว่าอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเนี่ยต้องการค่าตัวสูงถึง 80 ล้านยูโรเลยทีเดียวนะครับ อย่างไรก็ตามครับแอนโทนีเองเนี่ยก็ต้องการย้ายตามเจ้านายเก่าอย่างเอริกเทนฮากเนี่ยมาทำงานในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอยู่แล้วนะครับล่าสุดเนี่ยเดอะมิเรอร์รายงานข่าวว่าที่ทำให้แฟนบอลปีศาจแดงหัวใจพองโตเนี่ยสตาร์ทีมชาติบราซิลครับหายหน้านะไม่ได้มารายงานตัวซ้อมกับอาแจ็กซ์เพื่อซ้อมปรีซีซั่นมื้อแรกเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาซึ่งอาจเป็นการส่งสัญญาณกดดันต้นสังกัดให้ยอมปล่อยย้ายทีมนะครับ สำหรับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเนี่ยไม่มีความจำเป็นต้องเร่งรัดขายนักเตะออกจากทีมอีกนะเนื่องจากพวกเขาเนี่ยมีสถานการณ์การเงินที่แข็งแกร่งหลังไฟเขียวขายไรอันกลาเวนเบิร์สให้ไบเยิร์นมิวนิกและเซบาสเตียนอันเลครับให้กับดอร์ทมุนด์ครับค่าตัวรวมกันก็ประมาณ60ล้านยูโรแล้วสำหรับ2คนนี้นะฮะ แอนโทนีเนี่ยย้ายจากเซาเปาโลครับมาร่วมทีมอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเมื่อต้นปี 2020 ด้วยค่าตัวราวประมาณ 20 ล้านยูโรตลอด 2 ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเขาลงเล่นให้ยักษ์ใหญ่แดนกังหันลมเนี่ยไปแล้ว 78 นัดยิงไป 22 ประตูครับกับจ่ายอีก 20 ครั้งนะครับ ก็ถือว่าฟอร์มดีเหมือนกันสำหรับแอนโทนีครับแต่ตอนนี้เนี่ย เหมือนว่าไม่ได้มาซ้อมกับต้นสังกัดอย่างอาแจ็กซ์นะครับเมื่อวานนี้นะครับหายหน้าหายตาไปไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับต้องดูกันอีกทีแต่ตอนนี้ก็ตีข่าวแบบนี้สำหรับ The Mirror นะทุกคนคิดว่าไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้สำหรับอนาคตของแอนโทนีนะครับที่จะจบกับแมนยูหรือเปล่าหรือไม่ได้มานะครับต้องดูว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงสายๆเที่ยงๆครับสวีดัสสวัสดีครับ